ป๋าตีที่เดียเน่ต่อเลยละกันป๋าบอกตีไม่เข้า <laughs> ตีไม่เข้ากันโอ้ตีแบบป้องเป้งป้องเป้งว่ะตีไม่เข้า ตีไม่เข้าว่าไง ไขว่มาที่เดียเน่นะครับอีกฝ่ายไขว่มานะแต่ว่าเดียเน่มันก็ถึกใช้ได้ของมันอยู่ เฮ้ยไขว่มารัวๆ The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางร้านรับเติมหมดเลยนะใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ยหาร้านดีๆที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกันเอาแล้ววันนี้เราก็อยู่กันใน7บาท8บาทกันอีกเช่นเคยอยู่กับน้องดีแอนเน่หรือดีแอนตัวนี้เลยนะครับก็เป็นตัวใหม่คือเป็นตัวใหม่ในตอนนี้ไงเพราะว่า patch ของเซิร์ฟตอนเนี้ยมันมี patch ที่เรียกว่าวันวาเลนไทน์เข้ามา patch นี้ขึ้นชื่อเรื่องตัว limited ตัว limited แบบของต้องมีคือนี่ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะไม่ดู skill ด้วยแต่ของต้องมีนี่คือยังไม่ได้รีวิวอะไรเลยนะแต่ของต้องมีเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่ามันเป็น limited ไงคือมันจะไม่ได้ไปอยู่ตู้อื่นไงคือถ้าหมดวาเลนไทน์แล้วก็หมดเลยต้องไปรอลุ้นพวกตู้เทศกาลเอา <laughs> หยอกนะถ้ามันดีจริงก็คงต้องหาแต่ถ้ามันไม่ดีจริงก็ข้ามได้ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องเขาเนี่ยเก่งขนาดไหนกับเดียเน่วาเลนไทน์ตัวนี้เลยเนี่ยครับ จากเว็บนอกเนี่ยเขาบอกว่าตัวน้องตัวนี้เนี่ยมันเป็น tier ระดับแบบ Triple S เลยนะคือมันเป็นระดับ Triple S ทุกค่าเลย
กูถามมึงจริงๆนะ
แม่ <laughs> มันจะจริงเหรอมันจะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้เลยนะครับก็จะมารีวิวน้องด้วยเผื่อใครที่อยากจะเอาจะออกจากหมู่บ้าน <laughs> จะออกจากหมู่บ้านไปไหนอะ ก็เผื่อใครที่ตัดสินใจว่าจะเปิดดีหรือเปล่านะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว limited ใช่ไหมอย่างที่บอกไปต้นคลิปถ้าไม่เปิดหรือว่าข้ามเนี่ยมันก็คงจะต้องรอลุ้นเทศกาลเอามันก็จะเอาพวกตู้พวกตัว limited เนี่ยมารวมกันอยู่ในตู้เดียวกัน
Okay.
นะแต่ว่าถ้าเทียบกับตู้ถัดไปหรือว่าตู้ในอนาคตเนี่ยมันจะดีกับที่เราเปย์เพชรไปหรือเปล่านะครับเกมนี้ก็เติมเพชรแพงเหลือเกินก็มาเดี๋ยวเราไปดูรีวิว skill กันนะ เป็นธาตุเขียวนะเป็นตัวสีเขียวนะครับแล้วก็เป็นแก๊ง7บาทนี่เป็นไงแต่ว่าชุดน้องสวยนะผมชอบชุดน้องนะครับชุดน้องสวยดีคือไม่เหมือนไอ้ที่มันผ่านๆมา <laughs> ที่แบบเป็นเทศกาลแล้วไม่เห็นจะมีชุดอะไรเปลี่ยนไปเลยยังดีที่ตัวน้องเขาเนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์ของวันวาเลนไทน์อยู่เนาะ ตัวน้องก็เป็นตัวที่เน้นการตั้งท่านะครับหลักๆเนี่ยจากที่ผมอ่าน skill มาคร่าวๆแล้วนะก่อนที่จะมาทำคลิปเนี่ยก็คือนี่เลย skill 2นะครับเป็นการตั้งท่า2 turn ที่ขั้น1เหมือนกับ gen เก่าก็คือสีแดงตัวเก่าเหมือนกันแต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยจะไม่เหมือนกันถ้าตัวเก่าจะเป็นการเพิ่มเลือดถ้าจะไม่ผิดแต่ว่าตัวนี้จะเป็นการลด damage ที่ได้รับลง 40% ให้กับตัวเองคือทำให้ตัวเองเนี่ยมีความถึกมากๆเลยนะแล้วก็ skill 1เนี่ยเป็น skill ประเภทโจมตีก็คือเจาะเกราะ3เท่านะครับผมว่า skill ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ skill 1ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่า passive เนี่ยก็ถือว่าดี สารภาพรักสุดเขินไงคือเขินเกินอ่ะ เมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยเดียเน่ก็จะมอบเครื่องหมายความรักให้กับตัวเองเป็น buff เทาด้วยนะครับแล้วก็ถ้าตัวเองใช้ตั้งท่าเนี่ยก็จะมีการเพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิตก็คือเลือดนั่นแหละให้กับตัวเอง 20% เลยแล้วก็ถ้าถูกลบตั้งท่าออกเนี่ยจากการโดนถอนนะก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับทั้งทีมนะเป็นการป้องกัน critical 30% 2 turn ให้กับทั้งทีมเลยนะฮะก็คือถ้าโดนถอนก็จะเพิ่ม buff ให้กับทั้งทีมแต่ถ้าไม่โดนถอนเนี่ยก็จะมีการเพิ่มเลือดให้กับตัวเองทำให้ตัวเนี้ยยืนสนามได้ค่อนข้างนาน ก็เท่ากับว่าน้องจะมีความถึกมากๆเป็นสายแท้งแบบที่แท้ true เลยตัวนี้ถึกจัดๆนะครับแล้วก็สิ่งที่เรียกว่าเครื่องหมายแห่งความรักของตัวน้องเนี่ยตอนเริ่ม turn เลยนะตอนเริ่มต่อสู้ดิก็จะมีการเพิ่ม stack นี่เลยพื้นฐานให้กับอัศวินทั้งทีม 3% ต่ออัศวินพวกพ้อง1คน stack ได้10ครั้งจากการโดน damage ที่ฝ่ายทำอ่ะนะ10ครั้งนะครับนี่เลยจากเครื่องหมายแห่งความรัก ก็เป็น passive ที่ buff ให้กับทีมได้นะครับเป็นการเพิ่ม stack แล้วก็มีความถึกกับตัวเองด้วยนะฮะอาจจะต่างกว่า gen เก่าอยู่นิดนึงเรื่องความถึก ส่วนที่ตัวเองใช้ skill ใน PVE อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับมันเลยทำให้ตัวน้องเนี่ยเป็นตัวที่ลง PVP ก็ได้ลง PVE ก็ได้แต่ถ้ามองจาก skill แล้วเนี่ยมองจาก passive ผมว่าไปทางสาย PVP น่าจะดีกว่านะ PVE มันก็ได้ไหมมันก็ได้ไงแต่ผมว่า PVP ดีกว่าตัวน้องอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจทำไมเขาถึงทำ PVE ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ <laughs> อ่ะโอเคนี่ก็คือ skill แล้วก็ passive ของน้องนะครับส่วนของเทพอันนี้จะเอาตัวเก่ามาใช้คอนน้ำแข็งตั้งท่าก็จะเพิ่ม stack กับทั้งทีม 30% เพิ่ม damage นะ2 turn เมื่อตั้งท่า2 turn ก็เท่ากับน้องตั้งท่า2 turn พอดีก็คือหมดพอดีพอเปิดใหม่ก็ได้ buff ใหม่ประมาณนี้เนาะนี่ก็คือเดียเน่ตัวใหม่สีเขียววันวาเลนไทน์นะครับเป็นไงกันบ้างนะตัวนี้ทุกคนว่ามันเทพปะ เดี๋ยวก็ไปลองดูว่าเทพหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปลองเล่นจริงกันแต่ผมก็ยังมองว่าน้องก็ถึกตามสไตล์ของเดียเน่นะหลังๆน้องก็เป็นสายถึกแล้วอะพวก gen หลังๆอะไม่ค่อยมี damage แล้วส่วนของที่ใส่ก็ใส่เป็นเลือดเอาจากตัวเก่ามานั่นแหละนะแต่วันนี้เราไม่ได้ลงแบบนับของไงเราไปลงแบบโหมด Chaos ก็คือโหมดที่ตึงที่สุดในตอนนี้โหมดแห่งศักดิ์ศรีคือถ้าอันดับไม่สูงเนี่ยมันจะไม่ได้เพชรซึ่งเพชรก็ได้เยอะด้วยมันเป็นโหมดแห่งศักดิ์ศรี นะเกี่ยวกับคะแนนไปดูทีมของเดียเน่ตัวนี้กันดีกว่านะ อ่ะนี่เลยนะครับทีม Chaos ที่ผมเล่นเนี่ยแน่นอนตัว damage หนึ่งเดียวในใจเลย <laughs> ก็คือเมลิโอดัสร่างปีศาจนี่คือแบบมาในทรง FBI ด้วยก็คือตัวตึงวงการ7บาทเลยตัวนี้เนี่ยเป็น damage ที่แบบเบิ่มเบิ่มคือลือ แล้วก็เดียเน่ใส่ตัว sup เป็นทราเมเอลนะครับเด้งเลือดได้เมื่อโดนตี2ครั้งขึ้นไปนะจากตัวตัวเดียวกันนะ แล้วก็คิงแดงคิงแดงเนี่ยผมใส่มาทำไมใช่ไหมผมใส่มา heal ไงเพราะว่าคิงเนี่ยมัน heal ได้จาก skill 2นะครับก็เป็นการ heal ทั้งทีมเลยนะแล้วก็มีการเยียวยาอีก3 turn นะครับไอเยียวยานี่ก็เป็น stack heal นั่นแหละเพิ่ม 60% ทุก turn แล้วก็ passive ของคิงเนี่ยเมื่อเริ่ม turn ก็จะถอน effect debuff ที่ติดกับตัวเองนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไร แต่ว่า ulti เขาบอกว่าแรงนะครับก็คือตีเดี่ยวนะ840นะครับเพราะว่า ulti ตันไงแล้วก็ลดความสามารถด้านป้องกันด้วยนะแต่หลักๆเอามาฮิวนั่นแหละไอ้คิงอะนะคือไม่ใช่อะไรคือแต้มมันเยอะแล้วไงเพราะว่าเมริวดัสนี่มันกินไป 3,500 เลยนะครับถือว่าเยอะมาก 3,500 นี่เยอะมากส่วนล็อกซี่ไม่มีอะไรเลยเอามาแบบ เอามาเอา CC เฉยไปเราไปลงโหมด Chaos กันดีกว่ากับทีมนี้เลยนะครับไปเล่นเดียเน่ด้วยนะ Triple S จริงไหมก็ไปดูกันครับผมตาแรกมา ไหนมาดูซิว่ามัน Triple S จริงๆหรือเปล่าในคลิปนี้ มาเจอกับทีมเดียวกันเหรอ <laughs> ถามจริง ถามจริงเจอทีมเดียวกันเหรอ ได้ดิแล้วก็จะแล้วก็ไอ้ buff ของเดียเน่เป็น buff เทาด้วยเนี่ยครับก็เปิดทอนไปก่อนละกันเนาะผมก็จะพยายามให้มันแบบ late game หน่อยละกันนะเอาตัวของเดียเน่ตีไปเลยละกันนะครับจริงๆแล้วอยากจะแบบอยากรู้ความถึกไงก็ตีไป2ใบเลยไป Diamond Shield ตั้งท่า2 turn โยยูด้วยแล้วก็ตีที่ไอ้ดัตเลยตีไป1ทีเมตตาไหมล่ะ เมตตาไหมเล่าตีขำๆไปก่อน1ทีนะครับแบบไม่ค่อยแรงมากมา ไอ้ทรามิเอลก็ใบน้องมานะครับแต่ว่าน่าจะพอดีแหละแล้วก็ผมจะเก็บ skill ของเมโลดัสไว้ด้วยนะ ให้เมโลดัสมันตีมันก่อนรอเคาน์เตอร์นะครับโอ้โห Diamond Shield กัน2เลยเหรอ <laughs> ไอดวงมันก็ดีเกินบางที มันขนาดนั้นกันเชียว ดวงอีกฝ่ายมันก็ดีเกินมี Diamond Shield ขั้น2ด้วยเกินไปหรือเปล่า แล้วก็จะใช้เมโลดัสเนี่ยตีไปเลยนะครับ แล้วก็เดียเน่เนี่ย ulti ดีกว่าไหมเอา ulti ก็ได้นะเนี่ยต่อยหน้าไป Sweet Impact นะครับเพื่อเอา ulti 1ลูกนะ ไม่มีรถ ulti ใช่ไหมเราแล้วก็ไปครับ Impulse นี่โดด้วยก็คือจะเอา ulti นั่นแหละแล้วก็ Sweet Impact ไปครับจอกเกาะ3เท่าแบบไม่ค่อยแรงเพราะว่าจะเอา ulti เอ้า โดนสลายเฉยหรือโอ้โหเลือดเหลือแบบเลือดเหลือ1ถามจริงนี่แบบตีเลือดเหลือ1แล้วคือ ulti ไม่มาด้วย อ๋ออีกฝ่ายเขาใส่เป็นไอตัวนั้นไงลดเกรด ulti ไง ดูอย่างชอบเลยวะยังไงอะอีกฝ่ายเอ้ยไขว่มาที่เดียนเน่นะครับอีกฝ่ายไขว่มานะแต่ว่าเดียนเน่มันก็ถึกใช้ได้ของมันอยู่ เฮ้ยไขว่มารัวๆโอ้โหไขว่แรงเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนไขว่แรงเกินแล้วก็ Diamond Shield โอเคเอ้ยถึกวะเฮ้ยถึกอยู่นะเดียเน่ถึกอยู่นะทุกคน ไม่ธรรมดานะนี่ ผมว่ามันถึกใช้ได้อยู่นะแล้วก็ต่อยไปที่ไอเมโลดุสเลยแล้วกันไหม นะต่อยไปเลยคิดว่าตุยเย่ มา Raging Fist ไขว่ไปก่อนนี่ไงรู้จัก step ไขว่ป่ะเพื่อน แล้วก็ Raging Fist ต่อยที่ไอ้ไขว่ที่ดัตต่อเลยผมว่าไขว่ตายแน่นอนนะครับ เพราะว่าความแรงของเมโลดัสนี่มันระดับพระการกาแล็กซี่อยู่แล้วไขว่ <laughs> รู้จักไขว่ปะคือแบบ step ไขว่อะ
今日は祝杯をあげるぞ。
<laughs> จริง GG แล้วดู skin ดัตเด็กโคตรเท่อยู่ไงคือแบบผมใส่แบบเป็น FBI อะโคตรเท่ มาตาที่สองนะครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนไปเอาตั๋วก่อน ตาที่สองกันนะครับตาเมื่อกี้ก็ถือว่าถึกนะผมว่าน้องเดียเนี่ยเขาก็ถึกของเขาอยู่อะ แล้วก็ไอ้ฝ่ายแบบเอตลอซ่าแน่นอน <laughs> แบบผมรู้ไงคือผมก็รู้ไงเอตลอซ่าแน่นอนอาวุธเนี่ย มันก็ถึกใช้ได้อยู่อะน้องอะมันก็ไม่ได้แย่เนาะแต่ถ้าถามว่าเป็น Triple S ไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันยาวๆในคลิปนี้ นะครับแต่ถ้าความถึกอะมันก็ถึกอะ แต่เจอตัวถอนตั้งท่าก็จบเหมือนกันนะต่อให้มันมีแบบ passive แบบเพิ่ม stack กับทั้งทีมเนี่ยแต่ว่าถ้าเรามีตั้งท่าเนี่ยมันก็จะดีกว่าใช่ไหมล่ะ ถ้าเทียบกับไม่มีตั้งท่าเนาะมันก็จะดีกว่า เอ้าแล้วตอนนี้คืออะไรคือค้างอะไรอะ ฮะเกม เฮ้ยเกมค้างทุกคนเกินไป คือถ้าผมออกนี่ผมเสียแต้มเลยนะ
今日は祝杯をあげるぞ。
เฮ้ย อะไรอะ ตาที่สองใหม่เนี่ยเมื่อกี้อะไรวะคืออีกฝ่ายก็แบบเขาค้างไงเจอกับทีมของราชาปีศาจก็คือจะเอาราชาปีศาจ Solo แล้วก็เอลพิวอะ คือผมว่าทรงนี้ทรงเอล ผมว่าเอลมันน่าจะพิวๆอยู่นะคนเนี้ยไม่เชื่อก็ลองดูแล้วกันเดี๋ยวเราใช้คิงเนี่ยตีไปก่อนเลยเอลพิวแน่นอน แล้วก็เดียนเน่เนี่ยครับตีไปไอ้รวมการ์ดคิงมาดีกว่า play safe มา Demon Shield นี่ไงเดี๋ยวดูนะเอลพิวเอลพิวมา เอลพิว เอลพิวคนเนี้ยผมรู้ไงคุณนายเอลพิวตลอดมาเขาก็เดียเน่เป็นตัวถอนเนี่ยครับ ก็ตีมาดิ ก็เปิดถอนมาดิ โอ้โห ตีมาตีมา โอเค ไปครับเราใช้คิงเนี่ยครับปาดไปก่อนเนาะ เอลมันผิวขนาดนี้เนี่ยเราเปิดแบบเปิดนี่ไปเลยแล้วกันเนาะแล้วก็เดียนเน่เนี่ยครับตีไป ไป นี่เลยโอ้โห full counter แบบ <laughs> damage โคตรน่ารักมาอีกฝ่าย Justify Pollen Garden Pollen Garden ไงก็แบบก็ตีไงโอเค ถอนแตก เราเตรียมแล้วตอนนี้คือเราเตรียมแล้วเมลิโอดุสเนี่ยมาแน่นะแบบแรงๆเบิ่มๆเลยแล้วก็คิงเนี่ยถือว่ามี skill ด้วยนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่า damage ที่เดียเน่ป้องกันราชาปีศาจเนี่ยมันจะเท่าไหร่กันเชียว โมคุดงโดมาหนึ่งที โอ้โหแต่คิงแบบจะตุยเลย <laughs> คิงมันก็จะตุยอยู่เลยมันก็แบบ ดูที่ขนาดไหน รอดวะไม่รอดโอ้โห เกิน ก็แต่ว่าเดียเน่เขาทำหน้าที่ของเขาแล้วเนาะ มา เกินไปแล้วไอ้หนุ่มเกินไปแล้ว เราใช้คิงเนี่ยตีไปที่ดัตก่อนเลยแล้วกันนะแล้วก็ ไป ใช้ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเนี่ยครับตีไปนะแล้วก็ระเบิดไป แบบแรงๆแต่คิงตีไปก่อนโอ้แต่ว่าคิงมันติดตัวของเดียเน่เนาะ ไปครับ ฮึบโองเค130,000แบบเจ็บๆแล้วก็ Impulse โอ้โหโอ้โหกูถามจริง มา ไปครับแล้วก็ตี อย่างเดียวไงแล้วรู้จักกันแบบ step ตีอย่างเดียวปะเพื่อนมาแล้วคือโดนใบเอฟเฟกด้วยแต่ราชาปีศาจคิดว่าไม่น่ารอดแหละก็คือใช้ได้แค่ skill เดียวแล้วก็ไอ้ดัตมันก็มีความถึกของมันอยู่แถมมีฮิวเลือดจากคิงด้วยนะครับ ก็แบบโมกูดงกูโดมาหนึ่งทีไงก็ดูดิมันไม่เข้าอยู่แล้วไงราชาปีศาจโอเค เจอตัวต่อยหน้ายู่แน่นอนไปครับ แล้วก็ต่อยด้วย Raging Fist นะครับแล้วก็ปิดฉากด้วยดัตนะไป นี่ไงไขว่หนึ่งที แล้วก็เลงๆเลยแหละอันเนี้ย Raging Fist ไขว่เค เรียบร้อยนะครับ มันก็โอเคอยู่หรือเปล่าเดียเน่ คือหลักๆมันก็ต้องตั้งท่าหรือเปล่าใช่ไหม คือผมก็ยังมองไม่เห็นว่ามัน Triple S ยังไงวะตัวเนี้ย ส่วนตัวแล้วนะผมว่าไม่ถึง Triple S อะ แต่ก็ถึกอะมันก็ถึกของมันแต่มันไม่ถึงแน่นอนอะ มาอีกฝ่ายเป็นทีมของเผ่าไม่ระบุใช่ไหมเป็นทีมมนุษย์เนี่ยอีกฝ่ายมีมนุษย์ด้วยไม่รู้แหละเราตั้ง taunt ก่อนเลยละกันก็เปิดโล่มาเนี่ยครับเดี๋ยวดู passive ของเดียเน่อีกทีหนึ่ง passive ของเดียเน่เนี่ยก็คือถ้ามีเครื่องหมายความรักอะนะก็จะเพิ่มแล้วก็โดนถอนเนี่ยก็จะมีการเพิ่มป้องกันคินะครับซึ่ง เอาจริงๆนะผมว่า <laughs> มันไม่ได้แบบ จำเป็นขนาดนั้นหรือเปล่านะไอ้ passive ตรงเนี้ยถ้ามันมี Diamond Shield อยู่มันก็จะดีกว่าไม่มีไง เพราะมันจะ taunt ไงใช่ไหมไปแล้วก็ต่อยได้นี่เลย <laughs> Raging Fist นี่แบบไม่ค่อยแรงขำๆไปก่อนให้ฝ่ายเขาตีมาอีกฝ่ายแต่ว่าอีกฝ่ายเป็นแบบสีแดงด้วยสีแดงเดียเน่ตูก็จะโดนอีก นะครับ มาฮะ โอเค ก็ได้อยู่ไหมก็พอได้อยู่เนาะมาเด็อีกฝ่าย เขาก็ตีหมู่มาโดยการดูด stack นะเป็นการขโมยนะตัวของซีเกิร์ต แล้วก็โอ้โหแรงแรงจ้าดไอ้คิงมันก็ไม่ค่อยถึกนะเนี่ย แล้วก็ตีมาที่เดียเน่เลยละกัน โอเค ก็เดียเน่มันก็ถึกตามสไตล์ของน้องมา ครับเดี๋ยวเราจัดการ damage เข้าไปก่อนดีกว่าด้วยเดียเน่นี่แหละไปแล้วก็ Raging Fist ผมก็แบบ <laughs> ตูลืมแล้วด้วยว่าแบบใช้ skill อะไรก่อนแต่ก็มาตีได้อยู่ Sweet Impact เจาะเกราะ3เท่าไปก่อนเนี่ย นี่นะแล้วก็ Raging Fist ไขว่เรียบร้อยนะครับตัว damage เขาก็ตุยเย่นะครับแล้วก็ใช้ Impulse เนี่ยระเบิดภูเขาเผากระท่อมไปเลยไงโอเค ได้อยู่ นะแล้วก็มี King Hill ด้วยนะเดี๋ยว turn หน้านะครับรอลุ้นกันว่าจะมี taunt หรือเปล่า คือถ้ามี taunt นี่อย่างจะชอบเลย ว่าไงมีปะไม่มี taunt โอเค ไม่มี taunt แล้วด้วย ซีเกิร์เขาน่าจะดูด stack มาต่อนะคิดว่าแบบไม่เหลือก็ดูด stack มาเก่งมากๆโอเคขโมยมาเก่งซีเกิร์ต แล้วก็ตีมาที่เดียเน่ต่อนะครับซึ่งถ้าตีมาที่เดียเน่ก็จะโดนใบจากทรามิเอลไปเลยนะแล้วก็เดียเน่ก็โอ้โหโอเค ต่อยมาแบบมวยไทยวะ มาเรียบร้อยนะครับออกเกม <laughs> GG ผมว่าหลักๆของตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นการยืนสนามผมว่ายืนสนามน่าจะถึกกว่าตัวเก่าเพราะว่าตัวนี้มีการเพิ่ม stack เกี่ยวกับเลือดนะเลยถึกกว่าตัวเก่า เมื่อมีการตั้งท่าเกิดขึ้นนะผมก็เลยคิดว่าน่าจะถึกกว่าตัวเก่านะครับแต่ว่าไอ้ป่านี่มันมีอะไรไม่รู้แหละแต่ไปเปิดตั้งท่าไปเลยแล้วกันเอ้ยจริงๆ ไม่ต้องรวมการ์ดก็ได้นะก็คือพยายามใช้แบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปน่าจะดีกว่า นะครับแล้วก็ตีไปเลยแล้วกัน อ่ะตีไป ตีขำๆอย่างนี้แล้วกันเนาะ ชิวๆ Diamond Shield แล้วก็ตีไปเลย Sweet Impact แบบขำๆไม่ค่อยแรงเอ้ยก็แรงอยู่ <laughs> หรือว่าฝ่ายไม่ถึก ไปครับปาดแป๊ดเค เป็นการแบบ กดไอ้นี่ก่อนแปะ debuff เทาของเมโลดัสไปก่อนนะมาป๋าตีมาเลยป๋า เขาเล่นเป็นโซโล่ป๋าแน่นอนนะครับไอตัวกลางไม่น่าเท่าไหร่นะน่าจะใช้ป๋านี่แหละมาเขาก็ป๋าเป็น all damage ตีไปที่เดียนแน่เลยนะครับเห็นไหมมันจะถึกกว่าตัวเก่านิดนึง ดูดิป๋าตีมาตีดอกละ30,000 <laughs> ไม่เข้าไม่เข้า มาถึกกว่าตัวเก่าอยู่แต่ถ้าเรื่องอย่างอื่นเนี่ยผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไอ้ส่วนไอ้ buff เทานี่มันก็ มันก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะไป ใช้เดียเน่นะครับผมอยากเอา ulti ของเดียเน่อะทุกคนอย่างนี้ดีกว่าไหมประเด็นคืออยากเอา ulti ของเดียเน่ <laughs> ไม่ใช่อะไร มา ไปเลย Sweet Impact ไปต่อแล้วกันไขว่ไง ก็ Sweet Impact ไปก่อนโอ้โหก็ตีป่าเข้าอยู่นะแล้วก็ Raging Fist นี่เรียบร้อยนะครับเอาตัวกลางไปก่อนประเด็นคืออยากจะใช้ ulti ของเดียเน่มากๆไง มาอีกฝ่ายมีซาลาทัสด้วยแล้วก็เดียเน่มีตั้ง taunt ต่อด้วยนะครับ มาป่ามาเลยป่าตีที่เดียเน่ต่อเลยละกันป่าบอกตีไม่เข้า <laughs> ตีไม่เข้ากันโอ้โหตีแบบป้องเป้งป้องเป้งว่ะตีไม่เข้า ตีไม่เข้าว่าไง ความถึกผมผมรู้แล้วน้องมันเก่งอะไรน้องมันเก่งความถึกนี่แหละ
Okay.
<laughs> ถึกแบบหนาเตอะนะความถึกนี่หนาเตอะเลยมาฮะ เหมือนกับเล่นกับตัวเองอะตัวน้องถ้าง่ายๆก็คือเหมือนเล่นกับตัวเองอะถ้าโดยรวมแล้วนะ มาเราก็เปิด Diamond Shield แล้วก็ ulti อ้อมกอดราชินีอันนี้เป็น ulti แบบเก่านะ ตีโอ้โห200,000 กว่านะครับแล้วก็ไป Impulse เรียบร้อยเลยเนี่ยครับมาตาที่4นะ เอามา anti ป่าเขียว <laughs> ป่าเขียวตีไม่เข้า GG มาตาสุดท้ายนะครับในวันนี้ถึกแบบถึกจะจัดแน่นอนเจอกับราชาปีศาจอีก <laughs> ทีมราชาปีศาจอีกไหมเนี่ย อันแน่นอนจริงๆเป็นทีม นี่มันทีมอะไรวะเนี่ย มันทีมอะไรครับเนี่ย มีฟราวดินมีเอทารอซ่าด้วย อ่ะเปิด taunt ไปก่อนละกันไม่รู้คืออะไรแล้วก็ตีที่มอน speed ไปเลยเนาะ ไปตีที่มอน speed ไป นี่ไงแล้วก็เปิดฮิวเลือดขึ้นมาด้วยไป stack heal เลือด Diamond Shield แล้วก็ Raging Fist ไขวโอเคมอน speed แม่งต่อยหมัดเดียวตายเลย <laughs> แล้วก็เพิ่มฮิวเลือดขึ้นมาหน่อยเดียเน่มันจะได้ถึกๆกันไปยืนสวยๆเดียเน่ตานี้ยืนสวยๆยืนสวยๆก็พอแล้วเนี่ยตั้ง taunt รัวๆทุก turn แต่ว่าไม่มี taunt เนี่ยตาหน้า <laughs> เดียเน่เนี่ยคือถ้าฝ่ายตีมาผมว่าไม่เข้านะมีทั้งฮิวของคิงใช่ไหมในตอนนี้ตีมาไม่เข้า แล้วก็ความแตกต่างระหว่าง skill 2ของเดียเน่ร่างนี้กับร่างเก่าเนี่ยก็คือร่างเก่ามันเพิ่มเลือดใช่ปะล่ะแต่ว่าร่างเนี่ยมันเพิ่มเกี่ยวกับ ลด damage ที่ได้รับลงเนี่ยมันก็ต่างกันผมว่าร่างนี้ถึกกว่าแต่ว่าร่างเก่า damage แรงกว่า ก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้อยู่อะแต่ถ้าถามว่ามันถึงระดับ Triple S ไหมผมว่าน่าจะยังนะผมคิดว่ามันไม่ค่อยขนาดนั้นอะแต่ถามว่ามันก็เป็นระดับ S ได้ไหมมันก็ระดับ S ได้อยู่อะน่าจะ double S นะครับ นี่ล่ะโอเค ไปตีไป ตีไปโอเค แล้วก็ Impulse แบบไม่ค่อยแรงแบบไม่ค่อยแรงเพื่อนบอกไม่แรงอะไร <laughs> หายเลย มีตั้งท่าของเดียเน่อยู่โคตรแรงไป GG ตาสุดท้าย โอเคครับผมนะครับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะกับเดียเน่ วาเลนไทน์ตัวนี้เลยนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่ายังไม่ถึงระดับ Triple S แต่ก็อยู่ในระดับ S ได้อาจจะ Double S หรือว่า S ตัวเดียว แล้วก็พูดถึงความถึกก่อนนะความถึกเนี่ยถึกกว่าสีแดงคือถึกกว่าสีแดงค่อนข้างเยอะเหมือนกันถ้าดูจากแบบ skill ถ้าได้เปิด taunt แล้วเนี่ยมันจะลด damage ที่ได้รับลง 40% เลยนะที่ขั้นแรกนะครับเลยทำให้ตัวของเดียเน่ตัวเนี่ยมีความถึกกว่าสีแดงเพราะว่าสีแดงมันเพิ่มเลือดตัวเองใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้มันเพิ่มความถึกแถมตั้ง taunt ได้2 turn ด้วย นะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวเก่าเนี่ยตั้ง taunt ได้กี่ turn นะในที่ขั้นแรกนะไหนดูก่อนดิตั้ง taunt กี่ turn ตั้ง taunt 2 turn เหมือนกันแต่ว่าเพิ่มความสามารถด้านเลือดเห็นไหม 12% นะครับที่ขั้นแรก แต่ถ้าเป็นตัวใหม่อย่างเดียเน่วันวาเลนไทน์เนี่ย จะเป็นการเน้นที่ลด damage เลยนะครับนี่ไงลด damage 40% นะ ก็คือ ถึกกว่าแล้วก็ passive ก็ถึกกว่าเพราะว่าเพิ่มความสามารถด้านเลือด 20% ให้กับตัวเองแต่ว่าถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยมันจะ stack damage ใช่ไหมที่ตัวเองแล้วก็ถ้าเดียเน่ตัวเก่าเนี่ยตีไปมันจะแรงมาก ยิ่งเปิด ulti ยิ่งแรงมากนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยความแรงไม่เท่ากันแต่ว่าความถึกมากกว่านะครับถ้าใครที่อยากจะหาเดียเน่ที่เน้นไปที่แบบตัว sup จริงๆเลยที่เปิด taunt แล้วก็เพิ่ม damage จากของเทพให้กับทั้งทีมเนี่ยผมว่าเดียเน่ตัวเนี้ยแทนตัวเก่าได้ถ้าจะเอาอย่างนั้นเลยนะถ้าแบบมีตัว damage อยู่แล้วในทีมตัวหนึ่งที่มันแบบเบิ่มๆอย่างดัดฟ้าเมื่อกี้หรือว่า damage ตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าใช้เดียเน่ตัวเนี้ยเป็นตัวยืนเป็นตัวรับตีนเป็นตัวแบบเปิด damage เปิด buff ให้เพื่อนในทีมอ่ะได้นะครับซึ่งคะแนนที่ผมจะให้ตัวน้องเดียเน่เนี่ยผมให้อยู่ประมาณ9แล้วกันเกือบเต็มเลยนะพูดถึงนะแต่มันไม่ถึงระดับ Triple S ไงประมาณ9ประมาณ8เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันดีเดียเน่มันก็คะแนนสูงอยู่แล้วอ่ะคือมันเก่งของมันอยู่แล้วตั้งแต่แบบ gen เก่าแล้วสีแดงอ่ะมันก็เก่งของมันอยู่แล้วนะครับพอมายิ่งออกตัวนี้มันก็เอาตัวนั้นเนี่ยมาเหมือนแบบ buff ความถึกเพิ่มขึ้นไปแต่ลด damage นะโอเคประมาณนี้เนาะถามว่ามีไหมควรมีไหมเนี่ย ถ้าใครที่มีตัวเก่าอยู่อยากจะประหยัดเพชรรอเปิดตู้เฟสตู้หน้าหรือตู้ไหนๆเนี่ยผมว่าข้ามไปก็ได้เอาตัวเก่าไปก็ได้ถึงมันจะไม่ได้ถึกเท่ากับตัวนี้แต่เดียเน่ก็คือเดียเน่นะมันก็ถึกของมันอยู่แล้วแถมตัวเก่าตีแรงด้วยโอเคประมาณนี้นะครับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์เลยกด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปผมส่วนคลิปหน้าเป็นเกมไหนเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะไว้เจอกันในเกมหน้าคลิปหน้า Yu-Gi-Oh! Master Duel หรือว่าเกมไหนๆก็แล้วแต่หรือว่า7บาท8บาท9บาทสวัสดีผม